แม่จ๊ะแม่จ๋า เรามากอดกัน รักแม่ทุกวัน ตราบนิรันดร สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอีฟจะพาเด็กๆเรียนรู้ในหน่วยวันแม่แห่งชาติ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ วันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่ คือ ดอกมะลิ เพราะเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่ คือ การนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยกราบไหว้คุณแม่ เพื่อเป็นการขอพร และยังเป็นการตอบแทนที่คุณแม่เลี้ยงดูเรามา โดยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน วันแม่ปีนี้ เด็กๆอย่าลืมนำดอกมะลิมาไหว้คุณแม่นะคะ